สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องเอมี่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะน้องเอมี่นะคะ ก็จะพามาดูอวตารอัปเดตนะคะ ไม่รู้ว่า น้องเอเนี่ยจะมาช้าไปหรือว่าอะไรนะคะ เอ๊ะ แต่มันมีโอ๊ะ อันนี้หรือเปล่านะ แต่มันเป็น gift เอ๊ะ อ๋ออันนี้แต่นักอีไม่ได้รับนะคะ ทุกคนมันได้อะไรอ่ะ ช่างมันเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ใหม่ เอ๊ะ อืมอันนี้อะไรอ่ะ นี่ก็ชอบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหลือเกิน อู้ แต่มันอัปเดตไปนานแล้วนี่ เดี๋ยวเราไปหากันนะคะว่าอะไรมันอัปเดต อืม นี่ไง Oh my god เหมือนจะเป็นคล้ายๆโฮมโปรนะทุกคนเนาะ เหมือนไหมแบบขายเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย นี่จะเป็นแบบ แม่ครัวแม่บ้าน ไม่ใช่ ห้องครัว ทุกคนต้องกดไปตรงแผ่นเหล็กตรงนี้นะคะ มันถึงจะว้าไปตรงนู้นตรงนี้ นั่นคืออะไรทุกคน โซนห้องครัวยังไม่หมดอีกเหรอ อืม อืม ก็อะไรประมาณนี้นะคะ อืม ตะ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  เดี๋ยวเราไปที่ลานสเก็ตบอร์ด โอเค มีคนสั่งน้องกิมอีมานะคะ น้องกิมอีจำชื่อไม่ได้เหมือนกันว่าชื่ออะไร คือตอนนั้นอะรถอะมันไม่หยุดไหล เขาบอกว่า ให้อย่างนี้ใช่ไหมให้อยู่เดี๋ยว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 อะไรอย่างนี้ เขาบอกว่าให้เอารถอะมาอยู่ตรงกลาง ก็นิ่งแล้วก็จริงอะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่มีชอบเล่นนี้ นี่ นี่มันจะย้ายมาตรงนี้ได้ยังอิช โอเคค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องหมีด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย